ปัจจุบันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการใช้ชีวิตจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับเงิน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การซื้อขาย หรือการออม ที่คนส่วนใหญ่มักจะนำไปฝากธนาคารเพื่อให้ได้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยเงินฝาก โดยทั่วไปเงินฝากออมทรัพย์เป็นที่นิยม เพราะมีการกำหนดเงินฝากขั้นต่ำน้อย สามารถฝากถอนเมื่อใดก็ได้ ธนาคารมีการคิดดอกเบี้ยเป็นรายวัน แต่จะจ่ายดอกเบี้ยทุกสิ้นเดือนมิถุนายนและธันวาคมของทุกปี ซึ่งปัจจัยที่ธนาคารใช้ในการกำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก คือการพิจารณาจากกำไรที่ส่วนหนึ่งมาจากการนำเงินฝากของคุณไปลงทุน เช่น การปล่อยกู้ การลงทุนในกองทุนรวม หรือสินทรัพย์อื่นๆ เป็นต้น และพิจารณาจากต้นทุนทั้งหมด เช่น การประชาสัมพันธ์ ค่าจ้างพนักงาน ดอกเบี้ยเงินฝาก ดังนั้นบางธนาคารที่สามารถลดต้นทุนได้ เช่นเปลี่ยนจากใช้บริการพนักงานเป็นใช้บัญชีดิจิทัล อาจจะให้ดอกเบี้ยเงินฝากสูงกว่าธนาคารอื่นได้เช่นกัน โดยในการคิดดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นั้นก็มีแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการคิดอยู่แล้ว แต่คุณเคยคิดหรือไม่ว่าสถานการณ์จริงมีทั้งฝากและถอน แล้วธนาคารจะมีวิธีการคิดดอกเบี้ยให้คุณอย่างไร หากการฝากเงินประเภทบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารแห่งหนึ่ง ให้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปี ในวันที่ หนึ่ง มกราคม นำเงินไปฝาก ห้าหมื่น บาท และในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท จากนั้นในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ได้ฝากเงินเพิ่ม สามหมื่น บาท เมื่อถึงสิ้นเดือนมิถุนายน จะได้รับดอกเบี้ยทั้งหมดเท่าไหร่ การคิดดอกเบี้ยนี้จะแบ่งเวลาเป็นช่วงๆ โดยเริ่มจากวันที่ฝากครั้งแรก จนถึงวันที่มีการเปลี่ยนแปลงของเงินในบัญชี นั่นคือ ถ้ามีการฝากเงินเพิ่ม หรือถอนเงิน จะต้องแบ่งเป็นช่วงใหม่ ซึ่งสถานการณ์นี้แบ่งได้ สาม ช่วง ดังนี้ โดยสูตรทั่วไปของการคิดดอกเบี้ยเงินฝากก็คือ ดอกเบี้ยเท่ากับเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยหาร หนึ่งร้อย คูณจำนวนวันที่ฝากหาร สามร้อยหกสิบห้า เริ่มจากช่วงที่ หนึ่ง แทนค่าในสูตรด้วยเงินต้น ห้าหมื่น บาท คูณกับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า คูณกับจำนวนวัน แปดสิบเก้า วัน หารด้วย สามร้อยหกสิบห้า ก็จะได้ดอกเบี้ยเท่ากับ สามสิบ บาท สี่สิบแปด สตางค์ โดยช่วงที่ สอง มีการถอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ทำให้ยอดเงินคงเหลือ สี่หมื่น บาท เมื่อแทนค่าในสูตรเช่นเดียวกัน ด้วยเงินต้น สี่หมื่น บาท และจำนวนวัน สี่สิบห้า วัน ก็จะได้ดอกเบี้ยเท่ากับ สิบสอง บาท สามสิบสาม สตางค์ และช่วงที่ สาม มีการฝากเงินเพิ่ม สามหมื่น บาท ทำให้ยอดเงินต้น เจ็ดหมื่น บาท แทนค่าในสูตรเช่นเดียวกัน ด้วยจำนวนวัน สี่สิบเจ็ด วัน ก็จะได้ดอกเบี้ยเท่ากับ ยี่สิบสอง บาท ห้าสิบสาม สตางค์ ดังนั้นเมื่อสิ้นเดือนมิถุนายน จะได้รับดอกเบี้ยรวมทั้งหมด สาม ช่วง เป็นจำนวนเงิน หกสิบห้า บาท สามสิบสี่ สตางค์ จากที่เราอาจจะคิดว่าการคิดดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ที่มีการเบิกถอนเงินเมื่อใดก็ได้นั้นเป็นเรื่องที่ซับซ้อน แต่เมื่อเราใช้หลักในการคิดคำนวณโดยแบ่งเงินที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในธนาคารออกเป็นช่วงเวลา เราแยกคำนวณตามสูตรปกติของการคิดดอกเบี้ยเงินฝาก จากนั้นนำดอกเบี้ยที่ได้ในแต่ละช่วงเวลามารวมกัน ก็จะกลายเป็นดอกเบี้ยทั้งหมดที่ได้รับจากการฝากถอนเงินครั้งนั้นนั่นเอง ซึ่งนี่จะเป็นตัวอย่างของการประยุกต์ใช้คณิตศาสตร์เบื้องต้นและแนวคิดในการคำนวณดอกเบี้ยเงินฝาก ทำให้เราสามารถวางแผนการเงินในอนาคตได้